ไม่ลงไปหรอกอย่ากระโดด เป็นไงแตงโมสนุกไหม สนุกไหมชอบไหม ว่านะว่านะ เป็นไงบ้าง โอ้ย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  ดูกล้องหน่อยวะ มานี่ไม่วิ่งเขาเรียกว่าอะไรเนี่ย ฮะ
ตอนนี้โมอยู่ไหน ตอนนี้โมอยู่ไหน
โมอยู่ มาเที่ยวไหนเนี่ย ทะเล
ทะเลมีมดไหมทะเลมีมดไหม ไม่คันเหรอ ไม่แสบเหรอ มีเรือเหรอ
แตงโม
เห็นไหม
นอนลงสิ นอนลงสิว้าว ว้าว
คนหน่อยๆสู่ขึ้นเพราะไหวเด้อทำไง
ใครมา ใครมาสวัสดีค่ะ ใครใคร ใคร
เติมสองตัวได้ไหม
ครบมา
เอาครบเหรอ
เออ
เออพอดี พอดีเล็กหน่อยคิดบ้าง
ยัง <laughs>
อันนี้แซ่บยังไง โมมาทางนี้ลูกไม่เอา ตรงนั้นเราไม่รู้จักเขา
เขาคอไปกินร้านเขาได้
นี่กูว่ามันจะได้อันนี้แหละมันกูว่า
หนูได้อะไรครับ ได้อะไรเนี่ย เขาเรียกอะไร หืม อืม
ได้อะไรเนี่ย
ที่ขุดทรายอืมให้ยายพาเล่นสินั่น ทำยังไงมีอะไรด้วย
ว่ามีแต่เหล้าแหละ
อืม
นู่นตักเอออันนี้ออกเอออันนี้ไว้ใส่ตอนกลับ มันติดอ่ะ
โอ้ ทำไง ว้าวเอาดินใส่แน่นๆสิลูก
กูอยู่สู่ฟัง ที่ราคาทางด่วนมันจะแพงมันบอก